ให้คำว่าเรา เหมือนเดิม มีทาน น้ำยาปลูกโหนด ohana นะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ไปทำงานนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอ้แล้วเดินเหยียบตรงที่กวาด
อ่ะไม่เห็นนะใส่แว่นดำในบ้านมองไม่เห็นทำไมไม่กินข้าวล่ะเนี่ยฮะไม่ได้ออกมาวิ่งเล่นก็ไม่กินข้าวเลยเหรอประท้วงเหรอถึงขั้นประท้วงกันเลยเหรอก็อดไปไม่ต้องมีแรงวิ่งเล่นเอออ่ะสวัสดีนะครับชาวสุดปอกทั้งหลายนะครับผมผมจะมาอัปเดตเอ่อต้นไม้น้อยของผมหน่อยหนึ่งนะครับเสียงหลังบ้านมันดังหน่อยหนึ่งมีคนมาทำก่อสร้างหลังบ้านนะครับนี่ครับผมนี่คือต้นทานตะวันแคระนะครับผมเริ่มขึ้นแล้วหนึ่งสองสามบุ้ม นี่ดูดิน่ารักไหมอ่ะนอนนอนอ่ะนอนนอนอ่ะอันนี้เป็นพี่อันนี้เป็นน้องนะครับปลูกพร้อมกันนะแต่ว่าไอตัวนี้ขึ้นช้ากว่านะครับเออนอนน่ารักจังเลยแล้วก็ฝั่งนี้นะครับจะเป็นผักผักสลัดนะครับทยอยขึ้นกันแล้วนะครับนี่ดูเตา เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเริ่มขึ้นแล้วเริ่มขึ้นเป็นต้นอ่อนกันแล้วนะครับอ่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่ามือเย็นอยู่นะฮะปลูกอะไรขึ้นเหมือนกันเว้ยเราทำเป็นเล่นไปโอเควันนี้ก็อีกเช่นเคยนะครับผมเป็นวันทำงานของผมนะครับเออวันนี้จะบอกว่าวันนี้เปลี่ยน location ในการถ่ายทำด้วยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู location ใหม่นะครับผมเป็นสนามฟุตบอลนะฮะแต่คนละสนามกับกับ อี พี แต่ก่อนนู้นนะครับผมจะพาไปดูยังไงก็ฝากติดตามคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับใครที่กำลังทานข้าวอยู่ก็ขอให้ทานอย่างอร่อยเลยนะครับไปออฟฟิศ โอเคออฟฟิศแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามีใครอยู่แล้วบ้างนะครับ
ครับ
เฮ้ยมึงมาได้ไงเนี่ย
คิดถึงจัด
เฮ้ยมึงมาได้ไงมึงสวอกสวอกอะไรยัง
ตรวจเรียบร้อยพี่ส่งผลให้พี่แอลแล้ว
โอเคไอ้บ้าเข้าออฟฟิศยังเนี่ย
รู้ไหม เข้าแล้วพี่ชาบอลอยู่ข้างใน
จริงเหรอ
คิดถึงพี่
จริงเหรอ
จริง
ว่างเหรอ
แบบว่าหยุดงานแล้วก็แบบว่าเอ้ยไปไหนคิดว่าอยู่ขี้เกียจอยู่บ้านก็เลยทางหาพี่แอลพี่แอลวันนี้มามาเล่นออฟฟิศได้ไหมพี่แอลบอกได้นะแต่แบบว่าก็
จริงเหรอ ถ้าหากูเหรอไอ้อองไอ้อองเหรอยังไง
หาพี่แอลใช่ พี่แอลบอกได้ก็แบบว่าที่นี้ก็ คนเป็นเยอะก็ตรวจตรวจมาอะไรมาระวังมา
อ่าเอ้ย
ผมก็บอกได้ครับไประวังอย่างดี
จำได้ไหมเนี่ยแนะนำตัวใหม่สิ
สวัสดีครับผมเป็นเด็กฝึกงานโอน่ารุ่นอะไรผมจำไม่ได้
<laughs> รุ่นอะไรก็จำไม่ได้เหมือนกัน
<laughs> จำรุ่นไม่ได้อะ
เดี๋ยวไปดูในรูปเดี๋ยวดูในรูปเฮ้ยวันนี้กูไปเออถ่ายข้างนอก
ไปด้วยพี่
ตามไป
ขอบคุณมากครับ
เออยังไงแวะเวียนมาหากันนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะว่าไงหูกลาง
พี่อาร์มก็หูกามเธอ
<laughs> ก็ใช่ไงก็เราเป็นแก๊งหูกลางกันไง
หูกามเสน่ห์นะหนูว่า
ใช่หูกลางฉลาดนะ
ใช่
อันนี้ไงหำกลางไงคนเนี้ย
ทำตรง
เอ้ยหำตรง
งัดขึ้นเบี่ยงซ้ายหน่อยหนึ่งเพื่อเล็งไปทางลูกชาย
เฮ้ย จริงเหรอ
เบี่ยงซ้ายแล้วจะได้ลูกชาย
เอ้ยจริงวะเนี่ยตอนดุ้ยเหรอเฮ้ยอันเคยยินนะว่าลึกอะจะผู้ชายอ่อนๆอะจะผู้หญิง
แสดงว่ากูลึก
แล้วครับสับเต็มเลยแบบโกงโกงตุด
แสดงว่ากูลึก
ไอ้บ้าเฮ้ยสมัยชื่อนะอามลืมเลยน้อง
ก็ลืม
เฮ้ย
ก็กลับมาเป็นรูปนี่นี่
เดี๋ยววะมันชื่ออะไรวะ อ๋อนี่ไง
ไอ้ไต
ไอ้ไต
ไอ้ไตไตแหละมันชื่อแต่จริงๆมันชื่อ
มันชื่ออะไรอ่ะ
เราเรียกมันไตไตอ่ะ
อ๋อไอ้ไต ไอ้สัตว์ลืมชื่อน้องโอ้ยถ้ามันมาดูคลิปนี่มันโกรธนะเนี่ยเออดีครับ ไอ้เหี้ยไอ้ไตไตไอ้อองตองอองไอ้ไตไตชื่ออะไรที่ชื่อจริงมันจริงๆอ่ะไอ้จู้
จูเมธอ๋อน้องชื่ออะไรวะ
ไอ้เหี้ยลืมชื่อน้องไอ้สัตว์เอ้ย
เสื้อสวยอีกแล้วกางเกงสวยอีกแล้วอะ
แมทวะล่ะเดี๋ยวนี้ฉันแต่งตัวแมทนะเธออ่ะโอเคก็ปกติของเฮ้ยใครอยู่ในห้องน้ำใครอยู่ในห้องน้ำช้าช้าสกอร์จำยี่สิบปฏิบัติ พอแค่นี้พอกูว่ามึงสาผมอยู่แล้วมึงก็ไม่ได้สกอร์จำหรอกอ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้จะพาไปไปดู location ใหม่กันนะครับผมเป็นสนามฟุตบอลนะฮะรอคนมาครบก็ไปเหมือนเดิมครับผมโย
Say hi ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็คือเปิดมาเฟิร์นกำลังแบบว่าโซยอยู่เลยนะคะกำลังกินข้าวเลยเพราะว่าวันนี้มีภารกิจที่จะต้องเร่งรีบนะคะก็เลยต้องรีบกินข้าวก่อนนะคะเพราะว่าเที่ยงตรงนี้นะคะที่บ้านนู้นบ้านแม่นะคะจะมีช่างนะคะแอร์มาทำมาติดแอร์ให้เฟิร์นก็เลยแบบว่าต้องรีบกินแล้วก็รีบไปบ้านนู้น <laughs> โอเคค่ะทุกคนกินเสร็จแล้วอะไรยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะคะไปกินข้าวกัน
เรามาพนันกันดีกว่าว่าใครจะลงจากรถเป็นคนแรก
ว่า
ไม่ว่าใครจะลงคนแรก
ไอ้ดิวลงไปแล้วยังยังไม่ได้ถ่ายเลยยังไม่ได้ถ่ายเลย
ไม่รู้ไม่รู้ว่าต้องนั่งอยู่ในรถก่อน
ไอ้ดิวลงแล้ว เริ่มเปิดแล้วเดี๋ยวสปอนก็ลงแล้วเนี่ย
ตอนแรกอะไม่มีใครกล้าลงเลยนะ
ใช่เพราะว่ามาถึง location นะครับผมมันร้อนมากดูแดดครับทุกคนนี่คือสนามบอลนะฮะฟุตซอลโอ้โห
ไปดีกว่า
เออโอเคลงรถเอาจริงผมไม่อยากลงนะเนี่ยแม่งเอ้ย เป็นแบบโอ้
แต่ไม่ที่ที่ไม่เลียนแบบคืออันนี้หัวบางกว่า บางบางเชียบเลย
เออใช่
ใส่วิ่งเลย อุ้ยแม่งร้อนแรงขนาดนี้เลยเหรอวะ
กูบอกแล้วมันร้อนมากไอ้ป้องไอ้เหี้ยแม่คุยสัตว์แสงมันแข็งจักรยานเราเป็นยังไงบ้าง
เอาไงหรือจะหรือว่าจะ cancel ไม่ได้ดิต้องซ่อมแพงดิ เฮียจักรยานพี่อู๊ดเลยดิ
ใจใหญ่วะ
อุ้ยแล้วถ้ามัน
ความความรวยอ่ะ
ล้มอ่ะ
เขาเราใส่
เราก็ให้มันใจ ก็ขอโทษไง ขอโทษโอยไป
ล้อหลุดเอาให้ล้อหลุดอ่าโอเคเดี๋ยวเคลียร์อะไรพวกนี้ก่อนนะครับดูจัดแจง location ก่อนค่อยว่ากันนะครับ ดูมันเรียกกล้องเลย เรียกกล้องซะดังเลย
เอาเอาให้ติดเหลืองจนได้
เดี๋ยวนี่มันน้ำ น้ำวิตามิน
มันเรียกกล้องซะดังเลย
แหมนึกว่าไอ้นี่
โอเคครับเราค่อยว่ากัน
เสื้อสวยนะคะเนี่ย
ครับหาซื้อได้ที่เพจดีโอสตอรันครับ
เฮ้ย
เฮียอะไรก็ส่งเข้าดีโอหมดอะไอเวน
เสื้อสวยๆแบบนี้หาซื้อได้ที่
ดังแย่
AO Shop ครับหรือว่าเพจ AO นั่นแหละซื้อ
ไม่มี
เออ
ในเฟซ
ช็อปไม่มี
ไม่มีช็อปก็เพจนี่แหละก็ที่คุณดูคลิปอยู่นี่แหละคุณก็แชทแชทสั่งเข้ามาแค่นั้นเอง
อะไรคนดูใน YouTube อ่ะ
ดูใน YouTube ก็เอาเชือกมัดขาให้แน่นกันพิษไล่เข้าสู่หัวใจ
เฮ้ยเชือกรัดขาด้วยนะไม่เชือกรัดคอมเมนต์หรืออะไรก็แล้วแต่
รีบเล่นไงไม่ถ้าดูใน YouTube ก็นี่เขาก็มีลิงก์เฟซอยู่แปะอยู่ใน
อ่า
เอ อ
description
แหละคนเขามีเยอะเยอะแล้วเนาะมีกันทุกคนแล้วแหละ
เออ ไม่ยากหรอกมั้งซื้อเสื้อ
ใช่
ใช่
คือมันจะยากอะไรขนาดนั้นทำข้อสอบยากกว่าเยอะ
มาดูอาหารที่กินกันดีกว่า
อ่าสวัสดี
วันนี้คือการแข่งขันแบบว่าสุขภาพดีกันหมดแล้วไอ้นี้เราพยายามจะรวบรวมคนสุขภาพดีสุขภาพแย่ๆนะข้างในเละหมดแล้ว
ใช่ ไปไป
ทั้งบุหรี่ทั้งเหล้าทั้งอะไรข้างในเละหมดแล้ว
เออ ผิวแห้งบ้างอะไรบ้างแต่อย่าไปว่าเขามากนะเขาถึงจะแย่ทั้งร่างกายแต่จักรแลเขาดี
เออ ทำไม เออ อ๋อดีสุดนี่
อ่า นี่
ทาทุกวันนะครับทุกคนบิทเทิลไว้นะครับทาทุกวันวันนั้นไฟดับเปิดกันนี่สว่างเชียวไฟฉายส่องเลย
ลูกเลิกวิ่งมาเล่นกันเถอะ
เออสว่างจัดมาดูอาหารของเราดีกว่าเดี๋ยว
อ้าวเอาของมึงก่อนนะ
เอากูก่อนสลัดทูน่าครับผมกับกล้วยนี่แหละ
อืม
โอ
ไอ้พวกนี้คือเอาไว้ล้างปากเล่นๆนะครับ
้
ล้างปากทำไมไม่ใช้น้ำวะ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  ล้างปากทำไมไม่ใช้น้ำวะ ล้าง ปาก ไม่ใช้น้ำวะ
พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยๆ
อ่ะคนเดียวคนเดียวอยู่แล้วบ้าง
อ๋อกูก็กูเอา
เรื่องคอขอเรื่องทำไม
เอออันนี้
อ๋อ
ทำไมต้องเป็นกัญชาด้วย
อันนี้ทดลอง
ทดลอง
ทดลอง
ดูดหรือว่าเอาไปกิน
เอาไปกินเถอะอะ
อ๋อนึกว่าไปดูด
ดูดไม่ได้มันน้ำกินมันเป็นน้ำเปล่าที่ทำจากใบกัญชาแต่ไม่รู้ของยันฮี
ทำไมจะดูดไม่ได้ของทบอลนะวางไว้เม็ดนะดูดแป๊บเดียวเป็นน้ำแล้ว
ใช่เป็นน้ำ
ละลาย
ปล่อยไว้แป๊บนึงก็แห้ง
เป็นขี้เขาเรียกว่าขี้
เฮ้ยเนี่ยเรารู้ดีอะอ่ะต่อไปก็เป็นนี่พัก
อ๋อแซลดแซ้ลด
โอ
พักแล้วก็แน่นอนสมองต้องใช้
นะครับ อุ้ยแบน
เป็นคนไม่มีสมองไง
แบร
ได้ต้องเติม
เลยต้องกินอะไรบำรุงสมอง
ต้องเติม
อุ้ย
โอ้โห
สมองบวมเนี่ยตบเลยกงกงกงเลยเนี่ย เออ
ไม่ใช่ปี๊บ
เออ
ไอ้แล้วก็น้ำน้ำสลัดกินกันนี้แหละแล้วก็น้ำเปล่าฮะแล้วก็โปรตีนมาหวังพึ่งโปรตีนข้าวกล่อง
อ๋อ
อ๋อ
ลุงลุงข้าวกล่องมีอะไรบ้าง
ไอ้ผัดกะเพราผัดหมี่มัสมั่นผัดหมี่ชูชีโป๊แตกอะไร
กรุบกริบแล้วกันนะครับกรุบกริบไปบุกกินอะไรวะ
ซ้อม
ไก่ทอดดิพี่
ไก่ทอดเดี๋ยวรอเฮียอะไรอ่ะ
อร่อยอะตายอะเขา
มึงดูดิมันแดกไก่ทอดแม่งแดกเบียร์แดกทุกอย่างดูหน้าตาหุ่นมันดิ
หน้าตาดีกว่ากูอีก
มันทรยศข้าวกอง
ทำไมอ่ะ
มันไม่ยอมกินข้าวกอง
เดี๋ยวกิน
มันบอกว่าข้าวกองไม่อร่อย
จริงจริง
ดูแม่งแดกแล้วดูกูที่แดกแล้วดูกูที่แดกผักทุกวันเนี่ย ไอ้เหี้ยเช้ากิน
ไอ้สายแดกอะไร
จะไม่กินอะไรเลยเช้าเลย
โอ้โหผอมผอมสู้หมดแล้ว ผอมสู้หมดแล้วไอ้เหี้ยอะไรนะรอนเมื่อกี้ว่าอะไร
เช้ากินผักอะไร
เออ
เช้ากินผัดฟัก
เออ
เย็นฟักผัดอืมเช้าเย็น
โอ้ย ทั้งทั้งส่งทั้งอะไร อ่ะเช่นเคย รอคนครบ
โอเคค่ะทุกคนกินข้าวแพ็คของทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะรีบแว้นไอ้แดงไปบ้านนู้นกันนะคะ น้องเดี๋ยวแม่จะไปธุระแป๊บหนึ่งนะ อยู่คนเดียวก่อนโอเคเปล่าอยู่คนเดียวไปก่อนนะ ไม่หรอสายตาอ้อนวอนกินข้าวด้วยนะเนี่ยถ้าไม่กินข้าวแม่ไม่ให้ออกมาเล่นข้างนอกวันเนี้ย ใช่ถูกต้องไม่ต้องมาสงสัยอะไรทั้งนั้น ถึงกับลุกขึ้นยืนเลยเหรอโอเคไปค่ะเดี๋ยวไปเจอกันบ้านนู้นค่ะทุกคนปุ้ง ร้อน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  โอเคค่ะถึงแล้วนะคะยังไม่มีช่างมา โอ้ยแดดแบบร้อนมากแล้วคือขี่ไอแดงอ่ะทุกคนความเร็วมันได้แค่ประมาณสามสิบร้อนจนแบบเรียกแม่ร้อนไม่ไหวจริงโอเคในระหว่างที่รอช่างนะคะเฟิร์นจะไปรออยู่ในห้องของน้องนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้มีช่างของโครงการเขามาติดแอร์ให้ตัวหนึ่งก็อาจจะแบบเออตากแอร์ในห้องนี้รอไปก่อนนะคะนี่เดี๋ยววันนี้เขามาติดห้องนี้ติดห้องนอนของแม่นะคะ นี่ฮะอันนี้ห้องนอนของน้องเดี๋ยวเราก็จะตากแอร์รอช่างอยู่ในนี้นะคะทุกคน นั่งตากแอร์ก่อน
แล้วก็มาครบกันแล้วนะครับตอนนี้ทุกคนมาครบกันหมดแล้วนะครับ
ทำไมไม่มองกล้องหรือทำแบบว่าแบบนักแสดงมือใหม่มองกล้องนิดนึง
อย่ามองกล้องเลยอย่ามองอย่ามองกล้องเลย
เป็นนักแสดงมือใหม่พวกนี้ยังมีอยู่เลยพวก เอ็ม วี ต่างๆนะที่แบบเวลาตัวก่อนแบบว่า
อ๋อ เขาเรียกว่า eye contact
กูโคตรชอบอ่ะ มันฮาดิอ่ะ
มันเป็นแค่แป๊บเดียวแต่เราก็สังเกตทันด้วย
เผลอเผลอมองกล้องเพราะว่าตามันชนตากัน
ใช่เราเราเอ๊ะไงวะ
เออมันรู้อ่ะเฮ้ยมองหน้ากูเหรอ นักแสดงมองกล้องเอาอีกแล้วสบายเอาอีกแล้วทำงานอีกแล้ว
เดี๋ยวขึ้นไปที่ไฟข้างบน
อ๋อโอเคครับโอเคแต่งตัวก็ทำงานกันเถอะนะครับผมได้ถ่ายคลิปเสร็จค่อยว่ากันนะฮะข้ามไปเลยแย่
ฟ้า ถ้าไม่ส่งมา ให้เธอมีใจ บอกกันสักคำเป็นไร ว่าเหตุใดต้องมาทำร้ายกันจากนี้เรื่องราวที่มี ก็ให้ลืมมันไป พี่แอร์มาถึงแล้วนะคะ นี่ก็คือแอร์ของเรา พี่ทำคนเดียวเลยเหรอคะ อ๋อ <laughs> ตกใจเลย พี่ทำคนเดียวพี่เก่งมาก
เออโอเคผมเหนื่อยที่สุดแล้วตอนนี้นะครับผมเหนื่อยมากๆเลยนะครับดูสภาพแต่ละคนนะครับผมหมดแรงกันหมดเลยนะครับสมมติเหนื่อยปะ เหนื่อยมากนะวันนี้เหนื่อยมากนะเหนื่อยไหมพี่เหนื่อยเหนื่อยปะ วันนี้เหนื่อยมากเลย ทุกคนดูดิ
เวลาคนเหนื่อยเขาจะพูดอย่างนี้
เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยไหม เหนื่อยปะ เหนื่อย
สองคลิปใช้แรงทั้งคู่เลย
เออใช่ใช่ใช่ไม่ได้ เออ
เป็นที่อะไรเอาลมปากหายหายใจแตกกัน
โอเควันนี้เหนื่อยมากเดี๋ยวจะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วกลับบ้านกันแล้วนะครับผม หลังจากที่ถ่ายคลิปกันเสร็จนะครับผมแล้วก็ก็จะมานั่งเรียงกันอยู่อย่างนี้นะครับเออนั่งเรียงนั่งพักผ่อนกันแล้วก็กินนมกินน้ำอะไรก็ว่ากันไปดูลงดูหลี่อะไรก็ว่ากันไปตามสไตล์ผู้ชายนะครับผมเป็นประจำทุกวันนะครับโอเคเดี๋ยวก็นั่งพักให้หายเหนื่อยแล้วก็จะ move และกลับออฟฟิศนะครับ go โอเคผมถึงบ้านแล้วนะครับไม่ได้แวะออฟฟิศนะครับมีใครอยู่บ้างเนาะไม่มีใครอยู่นะครับผมน้องเฟิร์นไปบ้านใหม่อยู่นะครับ นั่ง รอ คอย รอคอยรอคอย มาเลยโอ้โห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 อยากเล่นอยากเล่นแย่แล้วอยากเล่นแย่แล้วอยากเล่นแย่แล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหดีดดีดดีดโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอเคผมเดี๋ยวผมจะรอเวลาให้ถึงห้าโมงเย็นนะครับอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับก็อาจจะนอนพักผ่อนหนึ่งตื่นก่อนแล้วเดี๋ยวห้าโมงเย็นไปว่ายน้ำเล่นกันนะครับผมออกกำลังกายเดี๋ยวมีน้องๆมาว่ายด้วยนะครับโอเคข้ามไปเลยกันเนาะ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับผม <laughs> มีอะไรมาโชว์หน่อยหนึงนะครับอันนี้คือตู้เย็นอันเก่านะครับผมย้ายไว้ตรงนี้แล้วผมก็มีตู้เย็นอันใหม่ด้วยซื้อเย็นอันใหม่นะครับก็คือหนึ่งสองสามแนวโอ้ย สวยอ่ะ แล้วก็เป็นแบบว่าดิจิตอลหน่อยนึงด้วยแต่จริงๆแล้วไอ้ตรงนี้ก็ปรับอะไรไม่ได้มากนะครับเป็นแค่แค่ปรับอุณหภูมิเฉยๆนะครับไม่ได้แบบว่ามีจอดู YouTube อะไรได้ไม่มีนะครับผมยังไม่ใส่อะไรเลยนะครับเพราะว่าเพิ่งซื้อมาเมื่อวานแล้วก็เขาบอกว่าให้เสียบปลั๊กแล้วก็เอ่อ warm เครื่องไว้ก่อนสักวันหนึ่งนะครับผมแต่ก็นี่ครบวันแล้วแหละเดี๋ยวก็จะย้ายของจากในนี้นะครับทั้งหมดนี่เลยเข้านู่นนะครับผม <laughs>
พี่อาร์มถึงบ้านไปที่เรียบร้อยนะคะเฟิร์นยังไม่ได้กลับบ้านเลย <laughs> พี่ช่างยังทำแอร์ไม่เสร็จเลยทุกคนแบบนานมาก สามสี่ ชั่วโมงได้แล้วตอนนี้ฉันนั่งรอเปื่อยแล้วแบตโทรศัพท์ก็จะหมดแล้วไม่ได้เอาที่ชาร์จไม่ได้เอาอะไรมาเลยแล้วจริงๆกับภารกิจวันนี้คือจะต้องไปอาบน้ำไอ้ฝ้าแล้วก็ให้ข้าวพี่โนดด้วยตอนนี้พี่อาร์มน่าจะแบบจัดการให้ทุกอย่างหมดแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีนะฉันอยากกลับบ้านแล้วอะ โอเคค่ะเดี๋ยวรออีกนิดอีกสักหน่อยนะคะแล้วก็เสร็จแล้วเฟิร์นก็น่าจะกลับบ้านเลยนะคะทุกคนไปเจอกันที่บ้านเลยละกัน ไป
เออโอเคถึงเวลาไปแล้วนะครับผมเตรียมข้าวของอะไรใส่กระเป๋าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมก็จะเดินไปที่สระว่ายน้ำนะครับทุกคน อย่างที่บอกไปนะครับผมว่าวันนี้แบบโคตรเหนื่อยถ่ายคลิปวันหน้าโคตรเหนื่อยดูนาฬิกาครับนี่เห็นเก้าไหมหมื่นเก้าแล้วอะปกติผมจะได้หมื่นเก้านะประมาณสองทุ่มนะค่ำๆนะครับถึงแบบว่าเออขึ้นหมื่นเก้านะครับวันนี้ถ่ายโหดจริงเฮ้ยเหนื่อยมากๆแต่ก็ไม่ว่าจะเหนื่อยขนาดไหนนะผมเราก็ต้องไปออกกำลังกายนะครับไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นข้ออ้างนะครับถ้าเกิดเราบอกว่าเฮ้ยเหนื่อยแล้วไม่อยากออกกำลังกายแล้ววันนี้ทำงานหนักแล้วอะไรเงี้ยนั่นคือข้ออ้างนะครับทุกคนนู่น มาพอดีเลยอะไรอะ
รออย่างนานอ่ะสี่ชั่วโมงอ่ะและแอร์ก็ไม่ติด
อ่ะทำไมอ่ะ
ไม่รู้มันเป็นที่เครื่องเขาว่างั้นเดี๋ยวเจ้าของเออเดี๋ยวเจ้าของแบรนด์มาดูอีกทีนึง
พังเหรอ
โอ้แล้วแบบหนูนั่งรอทำไมอ่ะสี่ชั่วโมงอ่ะโคตรเซ็ง
แสดงว่าช่างกากกันเลย ว่ายน้ำปะเนี่ย
ว่ายดิร้อน
ไปเจอที่โน่น <laughs> เฟิร์นเซ็งนะครับทำบ้านใหม่ก็แง่วุ่นๆเหมือนตอนที่ผมทำบ้านใหม่เหมือนกันอะไรถ้าใครอยากรู้เรื่องบ้านก็ลองไปดูคลิปเก่าๆนะครับผมบ้านกูเดอะซีรีส์หรือว่าคลิปเก่าๆของช่อง AO นี่แหละนะครับก็จะมีบอกหมดเลยจริงๆก็เคยพูดในหลายๆคลิปไปแหละว่าการที่ผมมาทำ ao story เนี่ยนะหนึ่งเลยก็เป็น story ของผมด้วยนะครับก็คือแก่ตัวไปผมก็จะเอาไว้ดูเล่นนะครับว่าเออเราผ่านอะไรมาแล้วบ้างเราทำอะไรมาแล้วบ้างนะครับผมวิวัฒนาการของชีวิตผมมันเป็นยังไงนะครับผมเอาฟ้าก็ ผมถ่ายมันมาตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยตอนนี้มันโตเบ้อเร่อแล้วนะครับถ้าเกิดใครอยากเห็นอัลฟาตอนตัวเล็กก็ลองไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับใกล้ถึงแล้วนู่นตรงนู้นนะครับสระว่ายน้ำวาร์ปไปสระว่ายน้ำเลยแล้วกันนะครับ หนึ่งสองสาม อ้าวยังไม่ถึงหนึ่งสองสามแพว ถึงแล้วโอเค ลงน้ำกันดีกว่าครับว้าว ระหว่างรอน้องผมก็จะว่ายไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมเนาะ เผื่อมีใครอยากเห็นกระจูบุ๊กนะครับ
ถ้าใส่กางเกงขายาวก็พับขาเข้ามาก็เจอแล้ว
อุ้ย ไอ้เราเจอคุยเหรอ
เจอเข่า
เอาเข่า เจอขู่ เจอขู่
หอดแล้ว สระว่ายน้ำบ้านไอ้อาม
มาแม่
เป็นยังไงอ้ายเป็นยังไง
โอ้ยคอยนี่คอยเจ้ามาแสนนานแล้วเด้อ
มวนบ่อ้าย
มวน
มวนเล่นน้ำกัน
มวนแขก
มวนหลายน้ำมุดน้ำได้โดนบ่
แมน
มุดน้ำได้โดนบ่
โดน
จักเจ้าหน้าที่
นี่โดนอีกคางแตก
โอ้โดนคางแตก โดนคือนาน
อ๋อ คุณนึกว่าโดนอะไร ไปค่อยไอ้ค่อยก็ไปอาบน้ำติ
อ่าเจ้า
เอาเจ้า
เจ้า
เจ้าไปอาบน้ำแล้วก็มาเล่นกับค่อยเล่นกับมูเฮานี่มูเฮาก็สิมีความสนุกสนานกันไปตามอัธยาศัยเด้ออ้ายเด้อเออน้องเด้อลา
พี่เป็นคนที่พูดได้หงุดหงิดที่สุด
โอเคครับผมน้องๆมาแล้วเดี๋ยวก็ลงมาไปนั่งออกกำลังกายกันนะฮะน้องเฟิร์นก็มาแล้วด้วยไปล้างตัวก่อนไปล้างตัวก่อนมาดูกันว่าผมจะกั้นหายใจได้กี่นาทีนะครับ <coughs> อุ้ยกี่วิดีกว่า หนึ่ง สอง อะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน ดำน้ำได้กี่วิ
หนึ่งพันวิ
หนึ่งสองสาม เฮ้ย กอริลลาอาบน้ำ โอ้โหกอริลลา ไล่ไต่อะเป็นอะไรอ่ะ ใช่ โยน โยนโอเคครับผมออกกำลังกายเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวจะ move กลับบ้านนะฮะไปแล้วน้องบ๊ายบาย บ๊ายบายโอเค move กลับบ้านโอเคครับผมโผล่ที่บ้านเลยแล้วกันนะครับเอ้ยหัวยังเปียกอยู่เลยเนี่ยอะไรเนี่ยไอตัวนี้อะไรเนี่ยไอตัวนี้มันอยากเล่นเนี่ยไอตัวนี้ช่วงท้ายคลิปแล้วกันนะครับต่อยอดจากที่ผมพูดไปตอนก่อนเล่นน้ำนะครับว่าวันนี้เหนื่อยมากๆนะครับแต่ก็ต้องไปออกกำลังกายด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราตัดสินใจไม่ออกกำลังกายเพราะเรามีข้ออ้างว่าวันนี้เราเหนื่อยแล้วทำงานเยอะแล้วนะครับมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆนะครับผมมันเป็นมันเป็นนิสัยของของมนุษย์จริงๆนะครับ <laughs> มนุษย์เราจะมีข้ออ้างที่จะทำสิ่งดีๆให้กับร่างกายตัวเองเสมอนะครับช่วงท้ายคลิปก็จะฝากเรื่องนี้แหละนะครับผมถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือว่าตั้งเป้าหมายอะไรไว้ในชีวิตนะครับมันไม่ใช่เรื่องราวของพรุ่งนี้นะครับมันเรื่องราวของวันนี้นะครับอย่าคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำพรุ่งนี้ค่อยเริ่มพรุ่งนี้ค่อยลุยนะครับอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆคุณต้องเริ่มจากวันนี้ครับผมหรือว่าคืนนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับจะมีข้ออ้างให้กับตัวเองด้วยคำว่าทิ้งทวนเว้ยวันนี้ใส่เต็มเดี๋ยวพรุ่งนี้เริ่มใหม่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเคยเป็นนะครับพรุ่งนี้จะทำตัวดีหรือว่าจะออกกำลังกายตอนเช้านะครับก็เลยใส่เต็มในวันนี้ในคืนนี้ซัดเต็มกับเพื่อนเลยกระโดดบ้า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 ตื่นเช้ามาแฮงเราก็เสียพรุ่งนี้ไปโดยใช่เหตุเลยนะครับผมเสียทั้งวันเลยวันพรุ่งนี้คือไม่มีประโยชน์เลยนะครับก็ต้องเริ่มใหม่เงี้ยบ่อยๆนะครับที่ผมพูดได้นะเพราะว่าผมเคยเป็นนะครับผมชอบเป็นคนทิ้งทวนนะครับบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะเริ่มวิ่งแล้ววันนี้ขอใส่เต็มก็กินเข้าไปกินเบียร์กินข้าวแบบโอ้โหอิ่มตื้อนะครับผมตื่นมาโอ้ยจุกตื่นมาโอ้ยแฮงพรุ่งนี้ละกันพรุ่งนี้ละกันเพราะฉะนั้นอนาคตที่ดีเริ่มต้นจากวันนี้นะครับไม่ใช่พรุ่งนี้นะครับโอเคยังไงก็ขอบคุณมากที่ดูจนจบ vlog นี้แล้วกันนะครับผมติดตามกันใหม่ที่คลิปหน้าได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ AO ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม ว้า